สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามาเบิงฟาร์มหนูจ้ะ พิกัดฟาร์มนี่ก็อยู่บ้านสุขวัฒนาจ้ะพี่น้องตำบลเกาขามอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลจ้ะ เป็นฟาร์มของน้องเขียว มื้อนี้อยากกินเมนูจากหนูจ้ะก็เลยมาอุดหนุนนำน้องเพิ่น น้องเพิ่นเริ่มต้นเลี้ยงจากน้อยๆเด้อพี่น้อง ลงทุนแค่หลักพัน ไปหาน้องเพิ่นว่าเลี้ยงโดนปานใดเนาะสำหรับหนูนี่จังเริ่มได้ผลผลิตได้ขายจ้ะ มีพี่น้องเฮาหลายๆคนคอมเมนต์มาถาม ก็เลยพามาหาคำตอบจากผู้ที่เพิ่นลงมือเลี้ยงแล้วก็ได้ขายจริงจ้ะ น้องเขียวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จ้ะเริ่มต้นเลี้ยงที่แรกหลายปานใดเกาะ
2-3 คู่นี่ครับ
สองสามคู่
ครับผม
เฮาได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาแต่ไส
เอามาจากฟาร์มแถวบ้านนี่ครับ
บ่
แม่นครับ
เพิ่นขายคู่ละเท่าใดตะกี้
ตอนแรกๆเพิ่นขายชุดละ1,000ครับ3ตัว
โอ้ผู้หนึ่งแม่สองแม่นบ่เพิ่นขายเป็นสุดสุดละพันเนาะเฉพาะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็สิเบิด3,000แม่นบ่
แม่น แม่นครับ ประมาณนะครับ
ประมาณ3,000เริ่มต้นหลักพันเนาะ
ครับผม
บาดนี้หมู่ที่เฮาเห็นนี่ทอมีจักบ่อเริ่มต้นที่แรก
ที่แรกมีอยู่3-4บ่อครับทางหน้าบ้านครับ
โอ้ทางหน้าบ้าน3-4บ่อ
ครับผม
อันทางนี้ก็คือขยายเนาะ
ขยายมาครับ
ขยายมาเรื่อยๆนี่น้องเพิ่นเห็นในคลิปว่าสันแม่นบ่
แม่นครับแม่นก็เลยลองเฮ็ดเบิ่ง
น้ำน้ำยืน
ดีอยู่ครับดีอยู่
บ่
ประหยัดดี
โอ้
ออกบ่ได้ดอกครับ
บ่นั่นเด้นั่นเด้ง้อยอยู่ตัวละนั่นเขียวในนี่เอื้อยว่าจะบ่มี
มีครับมี
มีอยู่เนาะ
มีขึ้นไปอยู่เทิงๆน่ะ
เป็นสายพันธุ์จังไดนี่น้องเขียว หนูนากับหนูพุกนี่มันอันเดียวกันบ่ฮะ
ก็คือกันนะครับ
บ่
แม่น
โอ้กะถ่ายคลิปหนูหลายเทื่ออยู่พี่น้องก็ว่าหนูนาหนูพุกเนาะ
ครับหนูพุกนะครับ
เออ หนูพุกนี่แหละเนาะหนูพุก
ครับผม
ในบ่อนี่จักโตนี่
4ตัวครับ
4โต
คัดเลือกไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์ครับ
โอ้เป็นจังไดอันเลี้ยงที่ผ่านมามันยากบ่น้องเขียว
ก็ยากแหน่ง่ายแหน่ครับ บางเทื่อก็กัดลูก บางเทื่อก็ได้อยู่ครับ
โอ้ก็มีกัดคือกันเนาะ
มีครับมี
มีทุกฟาร์มว่าซั่นแต่ว่าก็เพิ่นว่าจังไดล่ะให้สังเกตเอาบ่
แม่น แม่นครับบ่กวนเวลามันท้องใหญ่ๆบ่กวนมันนะครับ
บ่
แม่น แต่ว่าเวลาผมได้อันนี้มันท้องแล้วสิแยกคลอดนะครับบ่ได้คลอดรวม
บ่
แม่นครับ
เอาว่าอธิบายให้พี่น้องเราฟังแหน่คำว่าแยกคอดของน้องเขียวนี่
คือผสมได้ประมาณ20มื้อครับท้องใหญ่แล้ว
เราสังเกตเห็นท้องมันเนาะ
แยก แม่นครับ แยกตัวผู้ออก เอาตัวเมียไว้ในบ่อครับผม
เมียก็สิสองคือเก่าแม่นบ่อยู่ในหันเฮ้อ
ให้ เอาไว้ตัวเดียวครับ
เอาไว้ตัวเดียวเข้าคู่นี่1
ครับผม
ต่อ 1เนาะ
ครับ
โอ้ก็คือเอา เอาแต่แม่เพิ่นไว้ลำพังเลยให้เพิ่นออกลูก
แม่นครับแม่น เพราะว่าผสมพร้อมกันลูกมันก็บ่เกิดพร้อมกันอยู่แล้วครับ
บ่
แม่น
โอ้
มันก็ทยอยกันเกิดครับ
กะวิธีนี้ก็คือ ซอยให้มันกัดลูกน้อยลง
แม่นครับ
โอ้ดีเลยเนาะ
แทบสิบ่กัดเลยล่ะครับ
แทบสิบ่กัดเลย
ครับผม
ให้เพิ่นอยู่แต่แม่เพิ่นเนาะ
ครับครับ
เดี๋ยวสิเอาไปลองใส่ในฟาร์มเฮาคือกัน เอื้อยก็กำลังศึกษาคือกัน บาดนี้เฮาเลี้ยงน้อยๆนี่นะคือสาม พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เอามาสามสูตรเนาะเอิ้นว่าสามสูตรโดนปานใดเฮาจังเริ่มได้ขายผลผลิตเขียว
ครับผม เลี้ยงทีแรกนั่นก็ประมาณเดือนหนึ่งสองเดือน 3-4 เดือนนี่ล่ะครับ
ประมาณ3-4 เดือนเนาะ
แม่นครับบ่เกิน
เพราะว่าออกมาแล้วเฮาก็สิขุนโดนเติบเนาะมันจังใหญ่
ครับ ประมาณ2 เดือนกว่าๆนะครับ
โอ้ บาดนี้ ระบบน้ำเด้เขียวคือเห็นหอยตรงเตงไว้จังซี่
นี่กำลังทดลองคือกันครับ
เอื้อยไปเห็น บ่
แม่น
เฮ็ดแบบสายน้ำเกลือเลยเนาะเขียวเนาะ
แม่นครับ แบบจุกน้ำหมูเลยครับ
โอ้ นี่ตอกตะปูใส่ง่ายๆเลย บาดนี้ทางในเด้
เป็นจุกน้ำครับ
โอ้ทางในเป็นจุกน้ำบ่ได้เฮ็ดหม่องห้องเลยตัวนี้เนาะ
บ่ครับ
โอ้ที่ฟาร์มเอื้อยไปถ่ายนั่นน้ำยืนฟาร์มเพิ่นเฮ็ดหม่องห้องไว้
ผมกำลังทดลองครับ
ตัวนี้ทดลอง กะเฮ็ดแบบนี้เฮ็ดจั่งใดก็ได้พี่น้องบ่แม่นว่าสูตรตายโตเนาะ
แม่นครับ
คือวิธีที่ช่วยให้เราประหยัดต้นทุนได้
แม่นครับ เฮ็ดให้ประหยัดได้ครับ แต่ว่าได้ผลนะครับ
จ้ะ บัดนี้อาหารนี่น้องเขียวเป็นจั่งใด ให้
อาหารบ่ครับ
ให้อาหารหยัง
นี่เลยครับ รำ
ห้ำ
ข้าวโพด หัวอาหารหมูเบอร์2ครับ
ข้าวโพด
ข้าวปลาย
โอ้ คือห้ำเข้าไปนี่เราซื้อมาในราคาถูกๆแม่นบ่
ครับผม
ข้าวโพดเราได้ซื้อบ่เรา
ซื้อครับซื้อ
ซื้อเนาะเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หรือข้าวโพดหวาน
ครับ แม่นครับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
โอ้อัตราส่วนจั่งใดนี่เขียว
1 ต่อ 1 เลยครับ
1 ต่อ 1
ครับผม
ทุกอย่างเนาะให้มื้อจักเทื่อนี่
ครับ เทื่อเดียวครับ ตอนแลง
ตอนแลง
ครับผม
ช่วงประมาณจักโมง
แล้วแต่เลยครับ ว่างยามใดให้ยามนั้นเลยครับ
ว่าแต่ช่วงแลงเนาะ
ครับผม
โอ้เพิ่นกินเบิดซุมื้อบ่ที่เราใส่ให้จั่งซี้นี่
ก็เบิดแหน่บ่เบิดแหน่ครับ
ในพื้นนี่เราสิเทอยู่เนาะเขียวเนาะ
แม่นครับ เทพื้น
ในวงบ่อนี่สิเทเด้อพี่น้องเด้อมีพี่น้องเราคอมเมนต์ถามอยู่ไปฟาร์มใดก็เพิ่นเทคือกันเพราะว่าถ้าบ่เทหนูเราสิออกได้เนาะเขียวเนาะ
ครับแม่นครับ
แม่นบ่ มันสิขวดออก แบบนี้ก็ประหยัดต้นทุนได้หลายเติบ บาดนี้เลี้ยงมาโดนปานใดบาดนี้ จนฮอดมื้อนี้ ตั้งแต่เริ่มต้นเลี้ยงสามคู่ โอ้สาม
ก็ ก็
สุด
ครบปีเดือนนี้แหละครับ
ครบปีเดือนนี้พอดี
แม่นครับ เริ่มต้นวันที่4มกราครับ
4 มกราเนาะ
แม่นครับ
ครบปีพอดีบาดนี้ เฮาขยายออกได้จักบ่เดียวนี้
ประมาณ20กว่าๆนี่นะครับบ่ไปไกลอะ
โอ้บ่ไปไกล
ครับผมค่อยๆ
ค่อยๆ
ครับผม
รายได้เด้เขียวพี่น้องเฮาฟังแหน่ผู้ที่คือน้องเขียวนี่เลี้ยงแบบ น้อยๆซะเนาะเว้าว่าเริ่มต้นน้อยๆจ้ะ
แม่นครับเลี้ยงน้อยๆครับ ครับ
ได้ขายซุเดือนบ่
ก็ว่าแม่นซุเดือนอยู่ครับ
อืม
มันก็แล้วแต่หนูคือกันครับ
โอ
หนูมั้นออกหลายก็ได้ขายหลายหนูมันออกน้อยก็ได้ขายน้อยครับ
เฉลี่ยอันต่อแม่นี่ต่อคอกนี่ออกหลายปานใดถึง10บ่
มีครับมี10 ก็มี12
มี
13ก็มี5 ตัวก็มี4ตัวก็มีครับ
อืม บ่
มีแบบหลายแบบเลยครับ
โอ้ แสดงว่ามันมีหลายรูปแบบเราสิไปหวังเอาว่า คอกละ10กว่าคือบางฟาร์มเพิ่นก็บ่ได้เดะเนาะ
แม่นครับแม่น
เออก็แล้ว
แล้วแต่ความสมบูรณ์ของแม่ครับ
โอ้เราได้เอาหยังบำรุงเพิ่มบ่เขียว
บ่ครับมีแค่นี้เลย
มีแค่นี้เลย
แม่นครับ
มีปัญหาขนหล่นขนหยังบ่ในฟาร์มเรา
บ่มีครับบ่มี
บ่มีเนาะ
แม่นครับ
แสดงว่า เพิ่นเฮ็ดสะอาดเด้อพี่น้องเด้อ ที่พี่น้องเราคอมเมนต์มาว่าหนูขนหล่นนั่นก็คือ อากาศมันบ่ถ่ายเทมันสิร้อน
มันแม่นครับมันชื้นครับมันชื้น
มันร้อนมันชื้นในบ่อเนาะ
แม่นครับ
ทำความสะอาดบ่อเฮานี่จักมื้อเฮาเฮ็ดออกเทื่อหนึ่ง
อาทิตย์ละเทื่อนี่ครับ
อาทิตย์ละเทื่อเลยเนาะ
ครับผม
โอ้ วิธีแก้มีอยู่เด้อพี่น้องเด้อได้ความรู้มาจากน้ำเงินฟาร์มเพิ่นว่าให้เอาอัน น้ำส้มควันไม้ มาฉีดใส่ขนมันเลย ใส่โตหนูพรมๆนะจ๊ะพี่น้อง ประมาณอาทิตย์หนึ่งมันก็เซาดอกจ้ะมันสิปลงขนมาใหม่ แต่ว่าอย่าให้ถืกตามัน การระบบน้ำอธิบายให้พี่น้องเราฟังเบิ่งนะเขียวเผื่อผู้ใดเพิ่นสนใจ ที่บ่มีนี่ใส่จั่งซี้นี่หน้าเจาะนี่
อ๋อ
<laughs> จ้ะ
อันนี้บ่ครับ
อืม
กระจุกน้ำก็ ชุดละ10บาท
อืม
ใน Shopee Lazada หลายครับ
โอ้ ซื้อใน Shopee Lazada เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ
บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นเนาะพี่น้องเรา
ง่ายๆเลยครับ <chuckles> ง่ายๆเลยครับ
ว่าจุกน้ำอิหยังพิมพ์เข้าไป
จุกน้ำกระต่ายครับ
จุกน้ำกระต่าย
แม่นครับ
โอ้เฮามาดัดแปลงเฮ็ดเอาเนาะ
แม่นครับ
โอ้ พี่น้องนี่
เฮ็ดแบบระบบน้ำให้หมูเลยครับ
จ้า
แบบเดียวกันเลย
ขวดหนึ่งเฮาได้จักมื้อนี่เขียวนี่ เบิด
มันบ่เบิดจักเทื่อครับเติมเรื่อยๆ
บ่เฮาเติมทางใดบัดนี้
นี่ครับปาดไว้อยู่
โอ้นี่ปาดไว้จั่งซี้
ครับ ครับผม
นี่คือเลี้ยงหนูแบบพอเพียงเด้อพี่น้องเด้อ บ่เออ
ง่ายๆครับง่ายๆเฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้มีกำไรครับ
จ้า เดี๋ยวนี้ผ่านมาปีหนึ่งเฮาสรุปรายได้ต่อเดือนเฮาได้บ่จากที่เริ่มต้นน้อยๆได้พอเดือนละ 2-3 พันบ่เขียว
ก็ ถึงอยู่ครับ
ถึงอยู่เนาะ
2,000 ถึงครับ 2,000
2,000 เนาะ
ครับผม
มัน ก็เฮ็ดบ่หลายคือว่าล่ะเนาะ
แม่นครับเฮ็ดบ่หลาย
เฮาขายตั้งแต่หนูเนื้อแม่นบ่เขียว
แม่นครับหนูเนื้อเน้นหนูเนื้อเลยครับ
เน้นหนูเนื้อ
แม่นครับ
ตลาดเด้ทางไหนบาดนี้
ทั่วไปเลยครับ
ทั่วไป
แม่นตลาดตามบ้าน
เออ
ก็ไทบ้านมาซื้อแหน่นะครับ
จ้ะ
ครับก็พอได้ขายนะครับ
เออน้องเพิ่นก็เฮ็ดเกษตรผสมผสานปลูก
ก็มีแต่หนูล่ะครับใหญ่บ่ทัน
ปลูกผักนำเนาะ
แม่นครับ
ก็คือเวลาว่างๆก็จั่งได้ตอนแลงยามเดียวได้มาให้อาหารเพิ่น
แม่นครับยามมื้อแลง
มื้อนี้ก็มาซื้อหนูนำน้องเพิ่นพี่น้องเพิ่นขายเป็นกิโลบ่เขียวหรือขายเป็นโต
ขายเป็นโตครับ
เป็นโตแบบฟาร์มพอสมพรบ้านคำกลางเด้อพี่น้องเด้อ สิเฮาสิกะเอาบ่ใส่มันหรือจั่งใดเขียว
แม่นครับ
นี่ตัวละ100พี่น้องนี่ สองโตมาอุดหนุนนำน้องเพิ่นสองโตเฮาเอาใส่หยังดีละเมื่อหึ บ่ได้เอาแนวมาใส่สักเขียว
ใส่กรงบ่
ใส่กรงจะให้เตมาส่งบ่ เอาสุดท้ายก็อยากให้น้องเขียวฝากแหน่การลงทุนเลี้ยงหนูแบบพอเพียงบ่แม่นแบบเฮ็ดแบบเชิงธุรกิจน่ะนะแต่ว่าเฮาก็ได้กินได้ขายนำนี่ควรสิเริ่มต้นจั่งใดฝากพี่น้องเฮาแหน่
ครับ แม่นครับเฮ็ด เริ่มต้นจากน้อยๆครับค่อยค่อยขยับขยายไปเรื่อยๆนะครับ
จ้ะ
บ่ต้องไปโดดเลยนะครับถ้าโดดเลยถ้าเกิดเราบ่มักเราก็สิหยุดอยู่แค่นั้นหลุบไปซื่อๆครับ
โอ้
ต้องเฮ็ดเพื่อความมักเจ้าของนำ
จ้ะ
ครับผม
นี่ก็คือน้องเพิ่นมัก เนาะเขียวเนาะ
ครับผม
เฮาก็ได้กินได้ขายอยู่ในนี้
มักเลี้ยงครับมักเลี้ยง
มักเลี้ยง ก็เสริมๆกันไปก็ดีกว่าเฮ็ด อย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเดียวเนาะ
ครับผม
ได้ทางนี้เสริมมาเดือนละ 2,000 3,000 พี่น้อง ก็ถือว่าพออยู่ได้อยู่ดอกบ้านเฮา เอาเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่จะมีหยังสงสัยก็คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็คือปอก80เนาะเขียวเนาะ
ครับผมปอก80ครับ
บางคนว่าขอบ16นี่มันสิหลมว่าซั่น
แม่นครับตัวนี้ขอบ17
ขอบ17บ่
แม่นครับพอดีเลย
ขอบ 17เด้อพี่น้องพอดีเลยก็สิมาปาดคือ น้องการฟาร์มน้ำเยินฟาร์มเพิ่นบอกเนาะ
แม่นครับ
จ้ะน้องเขียวเพิ่นเอามาเฮ็ดนำแล้วเด้อถือว่าได้ผลเนาะน้องเขียวเนาะ
ได้ผลครับได้ผลบ่มีออกครับ
จ้ะ บ่มีออกแล้วก็หนูเฮาอากาศมันสิถ่ายเทมันสิใหญ่ไว ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจากคลิปนี้คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีจ้า